ครับสวัสดีครับผมอาจารย์เกตุแก้วฮินดูทลอตนะครับเดี๋ยวนี้เรามาพยากรณ์ผู้ที่มีลัคนาอยู่ในราศีกรกฎประจำวันที่ 16 เมษายน พุทธศักราช 2566 ไปจนถึงสิ้นเดือนเลยก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามและตอนนี้ท่านสามารถร่วมเป็นผู้มีพระคุณสนับสนุนช่องของอาจารย์เกตุแก้วจะเลี้ยงน้ำชากาแฟก็แล้วแต่สะดวกเลยตามรหัสพร้อมเพย์ข้างล่างอาจารย์ก็จะมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งเอาละคอนเทนต์นี้นะครับก็จะเป็นในเรื่องของการเอาวิชาโหรนะครับที่ดวงดาวเดินจริงนะครับไปอยู่ในภพไหนเรือนไหนยังไงก็ว่ากันไปเป็นการบอกเหตุแต่ว่าเราจะเอาไพ่เทพฮินดูเนี่ยมาช่วยขยายว่าสิ่งไหนดีทำยังไงให้ดียิ่งขึ้นแล้วถ้าเกิดสิ่งไหนเสียทำยังไงให้หนักกลายเป็นเบาชาวราศีกรกฎอย่างที่เรารู้กันนะครับดาวพระจันทร์เป็นดาวเจ้าเรือน2วันครึ่งเดินที2วันครึ่งเดินทีนะครับก็ครบทุกราศีเลยในช่วงของ1เดือนนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับนะเรือนการเงินดีกว่านะครับชาวราศีกรกฎจะมีดาวเจ้าเรือนการเงินก็คือดาวพระอาทิตย์ก็ต้องบอกว่าในช่วงของเดือนนี้นะครับเดินดีมาก นะฮะดาวเจ้าเรือนการเงินไปสถิตอยู่ในราศีเมษนะเราจะเรียกว่ากระดุมพระนะครับนะไปอยู่ในภพของกัมมะตั้งแต่วันที่ 14 เมษายนนะครับท่านย้ายเข้าไปเลยนะเวลา 16:05 น.กระดุมพระได้ตำแหน่งมหาอุดอยู่ในเรือนการงานก็แสดงว่านะครับเรามีโอกาสที่จะได้เงินก้อนนะทั้งนี้ทั้งนั้นก็อยู่ที่โครงการหรือโปรเจกต์อะไรยังไงของเรานะครับนะว่าไปเกี่ยวข้องกับเรื่องอะไรยังไงนะถ้าเกิดไปเกี่ยวข้องอะไรที่มันเยอะๆมากๆโอ้โหได้เงินมากมายมหาศาลเลยเนาะนะกระดุมพระไปอยู่ในเรือนของกัมมะและได้ตำแหน่งมหาอุดส่งผลให้ชาวราศีกรกฎประสบผลสำเร็จนะครับในเรื่องของหน้าที่การงานในเรื่องของการเงินนะครับนะก็ถือว่าโอเคนะครับเป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะดีเยี่ยมเลยนะเดี๋ยวเรามาดูซิว่าไพ่จะเสริมนะครับให้ดียิ่งขึ้นยังไง นะครับได้ไพ่นะครับสุภัตรา นะคือต้องบอกว่าไพ่ใบนี้นะครับต้องเป็นไพ่ที่ค่อนข้างที่จะเหนื่อยนะครับเป็นไพ่ที่เราเนี่ยก็ต้องบอกว่า ทำงานมาพอสมควรแล้วล่ะสักพักแล้วล่ะนะครับบริหารจัดการมาพอสมควรแล้วล่ะนะครับถึงเวลาแล้วที่เราจะเองนะครับจะได้ในลักษณะของผลประโยชน์ในลักษณะต่างๆเพราะว่าพระนางเองเนี่ยนะครับเป็นผู้หญิงคนเดียวนะที่ปกครองเมืองหลังจากที่นะครับสามีเนี่ยถูกเนรเทศนะครับนะพระอรชรนะครับในเรื่องของมหาภารตะนะครับถูกเนรเทศออกไปอยู่ในป่านู่นนี่นั่นท่านเป็นผู้หญิงคนเดียวเนาะท่านก็ต้องปกครองเมืองนะแต่ท่านเก่งมากต้องยอมรับเลยท่านเก่งท่านมีลูกล่อลูกชนโอ้โหสุดยอดเลยนะครับนะสามารถครองเมืองนะครับไม่ให้ใครมายุ่งได้จนสามีท่านกลับมาปกครองบ้านเมืองอีกรอบหนึ่งนะโอ้โหสุดยอดเลยนั่นหมายถึงว่านะครับในเรื่องของเงินในเรื่องของงานในเรื่องของอะไรก็สุดแท้แต่จะเกิดจากไหวพริบปฏิภาณนะครับประสบการณ์ของเราล้วนๆเลยนะครับงัดมาใช้ให้หมดเลยนะครับนะไม่ว่าเราจะเรื่องอะไรยังไงก็สุดแท้แต่นะครับนะถ้าเราไม่มีความรู้อะไรเงี้ยก็ลองไป พวกหนังสือหรือประสบการณ์ของคนอื่นที่ผ่านมาอะไรประมาณนี้ก็จะทำให้เราเองเนี่ยประสบสำเร็จเรื่องของเงินทองอย่างดีเยี่ยมนะแต่บอกได้เลยว่าไพ่ใบนี้เหนื่อยนะแต่เหนื่อยก็ประสบสำเร็จนั่นแหละนะครับเอาละต่อไป นะเดี๋ยวเรามาดูกันต่อ เรามาดูดาวพระอังคารกันนิดหนึ่ง นะครับดาวพระอังคารเนี่ยท่านเป็นดาวเจ้าเรือนนะครับในราศีเมษเราจะเรียกภพกรรมะที่แปลว่าการงานการทำวิถีชีวิตการดำเนินชีวิตอีกภพเรือนหนึ่งเขาเรียกว่าบุตรบริวารอันนี้ก็ต้องบอกเลยนะว่าดาวอังคารเดินไม่ดีนะส่วนใหญ่ก็เกิดจากการประมาทนะครับเพราะอะไรเพราะกรรมะตก นะครับในเรือนวินาศ กรรมะวินาศเนี่ยมักจะทำตัวเองให้ลำบากยุ่งยุ่งวุ่นวุ่น นะครับนะบางครั้งก็ประชดชีวิตนะครับบางครั้งก็เบื่องานบางครั้งก็เซ็งงานนะครับบางครั้งก็ยุ่งยุ่งยุ่นนะเดี๋ยวจะหมดไปนะครับหลังจากวันที่10พฤษภาคมนะอดทนหน่อยนะครับอีกภพเรือนนึงเนี่ยปุตตะวินาศลงทุนอะไรยังไงก็มีโอกาสที่จะเสียหายเนาะนะครับจะลงทุนจะเล่นหุ้นจะทำนู่นทำนี่หรืออะไรยังไงระมัดระวังนิดนึงอย่าทำให้มันเกินตัวนะครับอย่าไปกู้หนี้ยืมสินใครนะครับถ้าเราจะลงทุนหรือจะทำอะไรเอาเท่าที่เรามีไปก่อนเพราะว่ามันมีโอกาสที่นะครับลงทุนไปแล้วมันสูญนะครับเวลาปุตตะตกวินาศแปลว่าความประมาทเลินเล่อหรือความโลภหรืออะไรเนี่ยทำให้ชีวิตเรายุ่งยุ่งวุ่นวุ่นนะอันนี้ไม่ดีดาวอังคารเดินไม่ดีนะครับเดี๋ยวเรามาดูเสื้อไพ่จะเสริมเกี่ยวเรื่องนี้ยังไงนะครับ โอ้โห เขาบอกว่าถ้าเกิดว่าคุณดำเนินชีวิตผิดพลาดที่คุณหมดตัวเลยนะ หมดเลยนะไพ่นรสิงห์เนี่ยเขาเรียกเป็นไพ่ที่ เขาเรียกไม่คุมแล้วไม่มีสติแล้วเตลิดแล้วอะนะถึงขนาดแหวกอกขนาดนี้เนี่ยนั่นก็หมายความว่าปัญหาอะไรต่างๆที่เข้ามาเนี่ยเนาะนะครับจะ ตัดสินใจผิดพลาดเนี่ยจะทำให้ชีวิตดิ่งลงเหวนะอันนี้ต้องบอกได้เลยว่าถือว่าเป็นไพ่ที่ไม่ค่อยจะสู้ดี นะครับชาวราศีกรกฎทำอะไรไงให้อดทนอดกั้นให้มากๆนะครับนะรอให้ผ่านพ้นช่วงนี้ไปก่อนรอให้ผ่านพ้นช่วง10พฤษภาไปก่อนอะไรต่างๆก็จะดีขึ้นนะครับเวลาทำอะไรไงอย่าเพิ่งตัดสินใจในช่วงนี้นะครับมันจะมีปัญหาค่อนข้างจะเยอะนะครับไพ่ก็มาเตือนประมาณนี้นะเลี่ยงได้เลี่ยงก่อนหนีได้หนีเลยนะครับนะจะได้ไม่มีปัญหานะครับกับผู้คนนะอ่ะต่อไปนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะครับเรามาดูดาวพระพุธกันนิดนึงนะดาวพระพุธนะครับท่านเป็นดาวเจ้าเรือนในราศีเมถุนเราจะเรียกภพวินาศนะครับอีกภพเรือนหนึ่งในราศีกันนะครับเราจะเรียกภพสหชาติที่แปลว่าสังคมเพื่อนฝูงโอเคสังคมเพื่อนฝูงเนี่ยนะครับไปสถิตอยู่ในราศีเมษเนี่ยก็ถือว่าโอเคในลักษณะที่ว่า เรื่องงานเรื่องอะไรประมาณนี้เรื่องของ connection เรื่องอะไรเนี่ยมันยังโอเคอยู่ นะครับแล้วมันสัมพันธ์เรื่องของการเงินนะก็โอเคการติดต่อการทำงานนู่นนี่นั่นยังได้เงินได้ทองอยู่นะครับมีคนแวะเวียนเข้ามาหาเจอกันอะไรก็ว่ากันไปยังถือว่าดีอยู่นะครับแต่ถ้าเกิดว่าบังเอิญปีนี้ดาวพระพุธคุณเป็นกาลกินีนะเราจะอ่านว่าวินาศไปกรรมะนะครับคำว่าวินาศไปกรรมะก็ต้องบอกว่าจะเป็นช่วงที่เราเองเนี่ยอาจจะหัวเสียนะครับแล้วก็จะผิดหวังนะครับเกี่ยวเรื่องของการปกครองคนบุตรบริวารลูกน้องด้วยส่วนหนึ่งนะครับนะเพราะเขาเป็นแลกเรือนไง อนุเกษตรสลัดเรือนเรื่องงานเรื่องปุตตะด้วยเรื่องการปกครองเรื่องอะไรประมาณนี้เนาะนะครับแต่ถ้าเกิดเราคุมได้อะไรได้จะกลายเป็นเกษตรก็คือมันเหมือนกับเราเข้าไปแก้ไขปัญหาช่วงแรกอาจจะมีปัญหายุ่งยุ่งวุ่นนะแต่หลังจากที่แก้จบหรืออะไรจบเนี่ยงานมันก็จะเสถียรนะมันก็ทำให้เราเบาแรงหรืออะไรยังไงก็ว่ากันไป นะครับนะแต่ที่แน่ๆเลยก็ต้องบอกว่าวินาศเป็นกรรมะ เวลาทำงานหรืออะไรยังไงเนี่ยอย่าประมาทนะครับทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยต้องอยู่ในเงื่อนไขของความไม่ประมาททั้งปวงแล้วคุณก็จะรอดพ้นทุกอย่างนะแต่ถ้าเกิดว่าหัวเสียด่วนร้อนด่วนได้เนี่ยโอ้โหอันนี้ต้องบอกได้เลยว่ายุ่งยุ่งวุ่นวุ่นเลยล่ะนะแล้วเรามาดูซิว่าไพ่ จะเสริมเกี่ยวเรื่องนี้ยังไงนะครับเนี่ยไพ่พญาครุฑ เขาเรียกปณีประนอมอย่างเดียวอะ ปานีปานอมนะครับเข้าหามิตรภาพนู่นนี่นั่นโอ้โหสารพัดนะเป็นไพ่ที่ต้องบอกว่าเขาเรียกเป็นไพ่ที่รู้ตัว นะว่าเราเนี่ยทำอะไรอยู่ รู้สถานการณ์ทุกเรื่องนะครับพระยาครุฑเนี่ยนะครับต่อสู้พระนารายณ์มาหลายวันไม่มีใครแพ้ไม่มีใครชนะแต่พระ นะครับครุฑเนี่ยเขารู้ว่าตัวเขาเนี่ยนะครับเป็นยังไงชาติกำเนิดเป็นยังไงยังไงสู้มหาเทพไม่ได้อยู่แล้วนะถึงแม้เราจะเก่งถึงแม้เราจะเป็นอมตะนะครับแต่เขารู้นะครับเขาก็ ยอมนะครับตกลงนู่นนี่นั่นกับพระนารายณ์ท้ายที่สุดก็ดีลงานกันได้นะครับนะยอมเป็น พาหนะนะครับนะให้พระนารายณ์ขี่เนาะแต่พระนารายณ์ก็ยอมให้เป็นธงศึกนะครับเวลาออกรบอะไรประมาณนี้นะครับก็ดีลงานกันจบก็ถือว่าโอเคนะครับเปรียบเสมือนเราเนี่ยเวลาทำอะไรยังไงก็นะครับเน้นปฏิประนอมนะครับเน้นการเข้าหานะพยายามอย่าขัดแย้งกันนะครับก็จะไม่มีปัญหาอะไรนะครับเอาละต่อไป เรามาดูกันต่อเรามาดูดาวพฤหัสบดี นะครับดาวพฤหัสบดีเนี่ยท่านเป็นดาวเจ้าเรือน นะครับในราศีมีนเราจะเรียกว่าภพสุภะที่แปลว่าความเจริญก้าวหน้าคนอุปถัมภ์ค้ำจุนคนคอยช่วยเหลือถือว่านะครับดาวพฤหัสเนี่ยนะครับเดินดีเลยในเดือนนี้และอยู่ตรงนี้ยาวนานไป1ปีเลยนะครับอีกภพเรือนหนึ่งในราศีธนูเราจะเรียกว่าอริ นะครับที่แปลว่าอุปสรรคหนี้สินความอึดอัดใจความไม่สบายใจนะเดี๋ยวเราวัดกันที่ทักษะถ้าทักษะดีนะเขาเรียกว่าสุภกรรมะนะครับงานการจะมีคนคอยช่วยเหลือไอเดียจินตนาการความคิดสร้างสรรค์อะไรต่างๆมาเติมนะแล้วก็มีโอกาสที่จะสำเร็จในเรื่องของหน้าที่การงานผู้หลักผู้ใหญ่รักใคร่เอ็นดูหัวนี้สุดยอดและได้ตำแหน่งราชาโชคอยู่ตัวนี้1ปีส่งผลให้ชาวราศีกรกฎเรื่องงานเรื่องอะไรประมาณนี้นะมีความสำเร็จอย่างดีเยี่ยมนะแต่สำหรับท่านที่มี ดาวพฤหัสบดีปีนี้เป็นการกินีจรโหอันนี้ยุ่งเลยนะเขาเรียกว่าอลิไปอยู่ในเรื่องของกรรมะนะครับนะก็ต้องบอกว่าอลิอยู่ในเรือนกรรมะและด้านแรงราชาโชคส่วนใหญ่ก็เป็นลักษณะของการไปบริการนะครับไป take care แล้วไปเจอคนแบบเยอะ โอ้เงื่อนไขคุณเยอะเหลือเกินนะให้เงินเดือนก็เท่านี้โอ้แต่ใช้งานแบบเกินคุ้มอ่ะจะเจอประมาณนี้เลยนะครับเราเข้าไปทำงานเราทำไปนู่นนี่เหมือนเราถูกเอาเปรียบอ่ะอารมณ์ประมาณนี้เลยนะอลิกัมมะนะครับแล้วได้ตำแหน่งราชาโชคเนี่ยนะครับเขาจะใช้งานเราเกินไปเขาคิดว่าเราแบบว่าโอ้ทำได้ทุกเรื่องอะไรประมาณนี้อันนี้ก็ต้องเป็นหน้าที่ของเราแล้วถ้าเกิดว่ามันใช้มากเกินไปอะไรกันไหมเราก็ต้องมีการต่อรองมีการคุยอะไรกันสักนิดนึงนะไม่ใช่ว่าปล่อยโหนะครับ รับเรามาหนึ่งตำแหน่งแต่ให้เราทำทั้งบริษัทอย่างเงี้ยมันจะเจออารมณ์ประมาณนี้เลยนะชาวราศีกรกฎเนี่ยนะครับเดี๋ยวเรามาดูซิว่าไพ่จะเสริมเกี่ยวกับเรื่องนี้ยังไงนะครับ นั่นไง <laughs> แหมไพ่นี่ก็ช่างเสียเหลือเกินนะเขาเรียกว่าเป็นไพ่ที่ มันเป็นไพ่ที่ทนน่ะ นะไพ่ที่ทน นะครับเจออะไรยังไงก็ทนอึดอะไรประมาณนี้นะแต่ไอ้ตรงเนี้ยก็ต้องบอกว่าอย่างนี้ใครเขาจะไปทนกันได้ตลอดเวลาไม่มีหรอกใช่ไหมนะครับทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยนะไอ้ความว่าทนในที่นี้ก็หมายถึงว่าตัวเราเองก็ต้องกล้านะที่จะบอกในสิ่งที่เราเองเนี่ยรู้สึกอึดอัดใจไม่ใช่ว่าจะเก็บงำเก็บซ่อนเก็บอะไรอย่างเดียวเนี่ยมีอะไรก็ต้องบอกต้องกล่าวนะว่าเอ้ยเราอยู่ตรงนี้บทบาทหน้าที่เราตรงนี้นี้อะไรเงี้ยก็ออกเชิงปรึกษากันนะว่าผมตรงนี้เนี่ยหาคนช่วยผมหน่อยได้ไหมผมมีความรู้สึกว่าตอนนี้ผมไม่ไหวมันหนักเกินไปอะไรประมาณเนี้ยก็ต้องแบบค่อยๆตอดค่อยๆหยอดไม่ใช่ว่าโหก้มหน้าก้มตาเขาจะเอาเปรียบเรายังไงเราก็เอาอะไรเงี้ยมันไม่ใช่นะครับในกรณีที่เป็นการกินีนะจะเป็นประมาณนี้แต่ถ้าเป็นทักษะที่ดีบอกได้เลยว่าความอึดความอดทนนะครับนะการเสาะแสวงหาความเจริญก้าวหน้าของคุณนะจะส่งผลให้คุณประสบผลสำเร็จเรื่องของหน้าที่การงานอย่างยั่งยืนและอยู่ตรงนี้ตั้ง1ปีโอ้โหก็รวยไม่เจอสิครับนะอะไรประมาณนี้นะก็ยินดีด้วยนะครับถ้าเป็นทักษะที่ดีเนี่ยนะครับก็ต้องบอกว่าชาวราศีกรกฎนี่ปังปุริเยเลยนะครับเอาล่ะต่อไปเรามาดูกันต่อเรามาดูดาวพระศุกร์กันนิดหนึ่งนะครับดาวพระศุกร์ท่านเป็นดาวเจ้าเรือนในราศีพฤษภเขาเรียกว่าราภะนะราภะก็แปลว่าช่องทางในการหาเงินหาทองรายได้ในลักษณะต่างๆโอ้โห ก็ต้องบอกว่าราภะเป็นเกษตรอย่างนี้สุดยอดแล้วอีภพเรือนหนึ่งนะครับพันธุนะพันธุก็แปลว่าหลักทรัพย์บ้านรถที่ดินความอึดอัด ความอบอุ่นในบ้านความอบอุ่นในครอบครัวนะถ้าเป็นทักษะที่ดีก็ต้องบอกว่านะครับพันธุไปลาภะเนี่ยหลักทรัพย์นะครับงอกเงยนะครับนะหลักทรัพย์เนี่ยทำให้เกิดเงินเกิดทองนะครับมีสินค้าเนี่ยก็เป็นที่หมายตาของคนนะเลยทำให้เราเองเนี่ยนะครับมีช้อยเยอะมีช้อยมากและสินค้าหลักทรัพย์เราเนี่ยมีราคาโอ้โหวันนี้ยินดีเลยนะครับนะถือว่าดีเยี่ยมนะอีกภพเรือนหนึ่งนะครับดาวเจ้าเรือนลาภะเป็นเกษตรก็แสดงว่าไม่ต้องซื้อไม่ต้องหาได้มาเองนะครับจะเป็นช่วงที่เราโชคดีนะครับไปทำอะไรยังไงก็มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จนะครับรอบด้านนะลาภะเป็นเกษตรถือว่าสุดยอดแล้ว นะโอกาสต่างๆเข้ามาก็ยินดีด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาดูซิว่าไพ่จะเสริมเกี่ยวเรื่องนี้ยังไงนะครับให้ปังปุริเยแบบสุดยอดเลยนะครับก็ เหมือนเดิมฮะอย่าประมาท นะคือไพ่ใบนี้บ่งบอกถึงว่าไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น นะครับเราเองเนี่ยจะมีความสำเร็จหรืออะไรก็สุดแท้แต่ไม่เหลิงนะไม่เหลิงนะแล้วก็ไม่ถือตัวนะครับแล้วก็ทำในสิ่งที่ควรจะทำ นะครับไม่ประมาททุกเรื่องนะท่านเองถูกเนรเทศไปอยู่ในป่าตั้งหลายปีพระราม นะกลับมาแทนที่จะครองบัลลังก์อย่างสง่างามเนาะแบบใช้ใจ ให้มันสุรุ่ยสุร่ายนะโดยทั่วๆไปเนาะแต่ท่านไม่ทำเลยนะ ท่านกลับมาท่านยังคงถือคันศรถือลูกธนูนะครับพร้อมที่จะต่อสู้ขนาดอยู่ในวังนั้นนั่นบอกว่าเขาเนี่ยไม่ประมาทในทุกเรื่องเลยนะครับพระศรีรามเราเนี่ยนะฮะนั่นก็หมายความว่าตัวของเราเวลาจะทำอะไรยังไงก็แล้วแต่อย่าประมาททุกเรื่องไม่ว่าสิ่งที่เข้ามาเราจะเป็นคนที่โชคดีขนาดไหนในช่วงนี้นะก็อย่าคิดว่ามันจะโชคดีไปตลอดนะครับเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันมีเวลาของมันอยู่นะครับก็เตือนว่าอย่าประมาทเท่านั้นเองนะต่อไปเรามาดูกันต่อนะเรามาดูดาวพระเสาร์กันนิดนึง ดาวพระเสาร์ท่านเป็นดาวเจ้าเรือนคู่ค้าคู่หุ้นส่วนคู่สัญญาหรือแม้แต่คู่ครองนะก็ต้องบอกได้เลยนะครับว่านะครับสำหรับชาวราศีกรกฎนะครับเป็นราศีที่ค่อนข้างที่จะมีปัญหาในเรื่องของคู่ค้าคู่หุ้นส่วนคู่สัญญาเพราะดาวเจ้าเรือนปัตตานีของเราตกมรณะอยู่ตรงนี้ถึง2 ปีครึ่ง นะครับคู่สัญญาก็ไม่จริงใจ นะครับคู่ครองหรือแฟนก็สร้างแต่เรื่องเสียใจนะครับทำให้เราปวดหัวยุ่งยุ่งวุ่นวุ่นนะครับก็อยู่ที่ว่ารักมากหรือรักน้อย นะถ้ารักมากก็ทุกข์มากนะถ้ารักน้อยก็ปล่อยวางได้ นะฮะก็ต้องบอกว่าในเรื่องของความรักนะครับถ้าเราเองเป็นฝ่ายที่เสียเปรียบหรือต้องเป็นฝ่าย support หรือเป็นฝ่ายที่ต้องคอยจ่ายนะครับอันเนี้ย ก็ต้องบอกว่าให้อยู่เฉยๆอยู่นิ่งๆดีกว่า นะแต่ถ้าเกิดเราเป็นฝ่ายได้อะไม่มีปัญหาอะไรใครจะเข้ามานู่นนี่นะก็เอานะแต่ถ้าเราเป็นฝ่ายเสียให้คิดอย่างนี้นะว่ามันมีแต่เสียแล้วเสียอีกเสียทั้งเงินเสียทั้ง ทรัพย์สินเสียทั้งนู่นนี่นั่นสารพัดเสียไม่ดีนะก็ต้องระมัดระวังไว้นิดนึงตามมุมดาวเนาะนะครับเดี๋ยวเรามาดูซิว่าไพ่จะเสริม เกี่ยวกับเรื่องนี้ยังไง นะครับ นะเขาบอกว่าในเรื่องของความรักนะครับเรื่องของคู่สัญญาเนี่ยนะครับก็ต้องปล่อยวางมั่งนะครับอย่าจริงจังจนเกินไปนะต้องให้เราเองเนี่ย เขาเรียกว่าสดใสร่าเริงนิดนึงนะ อะไรที่มันทำให้ชีวิตเราไม่เครียดหรือไม่ทุกข์เนี่ยก็พยายาม เข้าหาตัวเนาะนะครับเพราะไพ่ใบนี้เป็นไพ่ที่บ่งบอกเป็นไพ่เด็กอะ่ะอย่างที่เรารู้กันเนาะเด็กก็ไม่ได้คิดอะไรมากเนาะนะครับปล่อยชีวิตไป ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขนะครับไม่ได้มีภาระอะไรมากถ้าเกิดความเป็นจริงเนาะเด็กไม่ได้มีภาระอะไรนะครับก็มีแค่หน้าที่เรียนพ่อแม่ก็ดูแลใช่ไหมนะครับแต่ที่เราเป็นผู้ใหญ่นะแต่แค่ให้เราเนี่ยทำตัวเหมือนเด็กก็คืออะไรที่ปล่อยวางได้เราก็ปล่อย นะอย่าไปจริงจังอย่าไปซีเรียสมากจนเกินไปเรื่องบางเรื่องปล่อยได้ก็ปล่อยเรื่องบางเรื่องปล่อยไม่ได้ก็ค่อยๆทำความเข้าใจไปเนาะแต่ก็นะครับพยายามอย่าวิตกกังวลจนเกินเหตุนะครับไพ่ก็นะครับมาเตือนประมาณนี้เนาะนะให้ทำตัวเหมือนเด็กบ้างอะไรบ้างนะก็จะได้ไม่มีนะครับปัญหานะครับเอาละต่อไปนะครับเรามาดูกันต่อนะครับพระราหูเนี่ยท่านเป็นดาวเจ้าเรือนในภพมรณะเนาะมรณะกัมมะเนี่ยก็ต้องบอกว่าอยู่ตรงนี้นะครับ18 เดือนเนาะ ก็เจอมาพอสมควรแล้วก็เจอมาตลอดแหละนะครับชาวราศีกรกฎจะเป็นช่วงที่เบื่องานเซ็งงานนะครับเบื่อหมดอะนะครับไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็สุดแท้แต่แล้วตอนนี้ดาวเนี่ยกองกันเยอะหลายดวง นะสัมพันธ์ดาวอะไรก็เบื่องานนั้นเลยนะดาวเจ้าเรือนมรณะสัมพันธ์อาทิตย์ก็เซ็งเรื่องการเงินกระแสเงินสดนะครับเจอดาวพระพุธกับเพื่อนร่วมงานเจอดาวพฤหัสก็ปัญหาอะไรต่างๆนะอิจฉาริษยาโอ้หลายอย่างนะก็ต้องบอกว่าเป็นช่วงที่ชาวราศีกรกฎนะครับในมุมดีก็คือดี นะแต่ในมุมเซ็งมันก็มีอยู่ มุมเซ็งมุมอึดอัดมุม ยุ่งยุ่งวุ่นวุ่นเนี่ยมันมีอยู่นะครับนะไม่เป็นไรเดี๋ยวเราดูซิว่าไพ่จะช่วยเสริม นะครับเกี่ยวกับเรื่องนี้ยังไงนะ โอเคนะครับเขาเรียกว่าไพ่มัสยาไพ่หมดทุกข์นะ คำว่าไพ่หมดทุกข์นั่นหมายถึงว่าให้คุณเข้าไปมองนะครับว่าปัญหาทั้งหมดที่มันเกิดขึ้นเนี่ย มันอยู่กับเรื่องอะไร นะแล้วเราก็พยายามปล่อยวางให้มันได้นะครับที่สัพพะเขาเรียกอุปทานนะครับอุปทานก็คือการยึดมั่นถือมั่นนะแต่ของเราเอามาใช้กับชีวิตจริงเราก็ต้องมาใช้ดูว่าที่เราทุกข์ทุกวันนี้มันเกิดจากเรื่องอะไรเรื่องเงินเรื่องหนี้สินเรื่องสามีเรื่องภรรยาเรื่องบุตรเรื่องอะไรก็ทุกเรื่องอะไรก็ค่อยๆปลดไปตามนะครับความเป็นจริงที่เราสามารถทำได้ค่อยๆไปนะครับอย่าไปเครียดอย่าไปอะไรมากอย่างไพ่ใบเพี้ยให้ทำตัวเหมือนเด็กใช่ไหมนะครับนะคิดอะไรให้มันไม่ต้องซับซ้อนเยอะนะมันจะทำให้เราเครียดอะไรที่ทำให้เราเครียดก็ปล่อยวางบ้างอะไรประมาณนี้นะคือไพ่บอกว่านะครับมัสยาเนี่ยคุณจะหมดเคราะห์ได้ก็ต่อเมื่อตัวของคุณเองเนี่ยรู้ถึงปัญหาแล้วก็แก้ปัญหานะอะไรที่มันเป็นแก้ที่เราได้เนี่ย อันนี้ไม่มีปัญหานะเราแก้ไปแต่อะไรที่มันมี เกี่ยวเรื่องของอื่นมาเกี่ยวข้องเนี่ยนะครับอย่างเรื่องของหนี้สินอย่างเงี้ยอันนี้เราก็พูดยากเราก็ค่อยๆนู่นนี่นั่นไปนะครับเดี๋ยวมันก็จะผ่านได้นะครับเอาละยังไงก็กราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่แวะเข้ามาดูแวะเข้ามาชมครับผมผิดพลาดประการใดยังไงต้องกราบขอขมาอภัยด้วยท่านใดถูกอกถูกใจขอความกรุณากดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามและท่านใดถูกใจมากเป็นพิเศษก็สามารถร่วมเป็นผู้มีพระคุณสนับสนุนช่องของอาจารย์เกตุเก้าจะเลี้ยงน้ำชากาแฟก็แล้วแต่สะดวกเลยตามรหัสพร้อมเพย์ข้างล่างอาจารย์ก็จะมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขผมเกตุเก้าฮินดูทลอดสวัสดีครับ ก่อนที่จะเข้าเนื้อหาอาจารย์ขอประชาสัมพันธ์นิดหนึ่งสำหรับท่านที่สนใจจะเรียนวิชาโหราศาสตร์ภาคพยากรณ์ที่มีพื้นฐานนะครับเรื่องของโหราศาสตร์บ้างเนี่ยนะครับอาจารย์ก็จะมีการเปิดสอนนะครับประจำเดือนพฤษภาคมนะจะเป็นการสอนอ่านดวงชะตาเนาะท่านใดเนี่ยพอมีความรู้เนี่ยก็เอามาเสริมนะครับก็สามารถจะทำให้เราเนี่ยอ่านได้มากขึ้นเราจะรู้หลักเกณฑ์นะครับในการพยากรณ์มากขึ้นท่านใดสนใจนะครับก็สามารถติดต่อเข้ามาได้ค่าเรียนเดือนละ 1,000 ต่อวันนะถ้าเรียนวันเสาร์นะครับก็ 1,000 นะหรือถ้าจะเรียนวันอาทิตย์ก็ 1,000 เลือกเอาแต่ถ้าเรียน2วันเลยก็คือ 2,000 นะก็จะมีอาจารย์สอนเองนะครับแล้วก็จะมีอาจารย์วิทูลบุญศรีที่เป็นอาจารย์ของอาจารย์อีกทีหนึ่งสอนนะครับนะท่านใดสนใจก็ติดต่อมาได้นะครับ 0809015959 ครับ
ครับผมอาจารย์เกตุเก้าฮินดูทาโรต์เดี๋ยวนี้ฝากประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับอันนี้เขาเรียกว่า ดวงพิชัยสงครามนะครับ นะก็จะเป็นการเสริมเคล็ดต่างๆนะฮะที่เกี่ยวกับเรื่องของ สิ่งมงคลก็คือ หลักๆก็คือการบูชาดวงแล้วนั่นแหละฮะเราก็จะใช้วันเดือนปีเวลาเกิดจังหวัดเกิดของเรานะแล้วก็ผูกดวงขึ้นมานะแล้วก็เขียนตาม ตำรานะครับก็จะได้มาเป็นดวงพิชัยสงครามแบบนี้นะครับก็สำหรับผู้ที่สนใจเนี่ยก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะระยะเวลาในการทำก็อยู่ประมาณ30วันที่ดวงดีอยู่แล้วเนี่ยก็เสริมให้ดียิ่งขึ้นไปนะครับส่วนคนที่ดวงตกก็เป็นการแก้เคล็ด นะทำให้หนักและกลายเป็นเบา
แล้วสำหรับผู้ที่สนใจนะครับก็ผมมีข้อมูลนะครับอยู่ในช่องของผมใน playlist นะฮะก็เข้าไปดูข้อมูลก่อนนะครับนะก่อนที่จะติดต่อเข้ามานะครับขอบพระคุณครับ ครับสวัสดีครับผมอาจารย์เกตุเก้าฮินดูทลอดนะครับเดี๋ยวขอประชาสัมพันธ์นิดนึงสำหรับคนที่ชื่นชอบเพลงลูกทุ่งนะครับตอนนี้นะครับมีมิติใหม่นะครับมีลูกทุ่งออนไลน์เทรนใหม่ของคนลูกทุ่งนะครับฟังก่อนโดนกว่าคลิกเลยพิมพ์ค้นหาคำว่าลูกทุ่งออนไลน์นะครับจะมีให้เราเนี่ยทุกช่องทางเลยไม่ว่าจะเป็น Facebook TikTok นะครับ YouTube นะมีดาราหมุนเวียนเปลี่ยนกันทั้งวันทั้งคืนนะครับสลับเปลี่ยนกันเป็นช่วงๆไปนะครับแล้วก็มีการขอเพลงนะครับมีการคุยมีการอะไรสนทนากันก็ว่าไปก็ถือว่าเป็นนิมิตใหม่นะครับของวงการลูกทุ่งนะครับก็ท่านใดสนใจก็ฝากเข้าไปติดตามด้วยนะครับผมเกตุเก้าฮินดูทลอดสวัสดีครับ